ทุกคนทำกล้วยบวชชีกันจ้า วันนี้นกจะมาทำกล้วยบวชชีเริ่มจากเอากล้วยไปต้มก่อนเลยต้มทั้งเปลือกนะทุกคนต้มกล้วยทั้งเปลือกเลยค่ะ ต้มให้ประมาณเปลือกกล้วยแตกนะคะพอน้ำเดือดเปลือกกล้วยแตกแล้วก็เอาไปแช่น้ำเย็นน้ำเย็นจัดนะคะ ที่เห็นไหมในน้ำที่แบบแช่น้ำแข็งเย็นจัดนะคะ กล้วยเราจะได้ไม่เละมันจะทำให้กล้วยเราแข็ง พอกล้วยเย็นแล้วเราก็มาปอกเปลือกนะจ๊ะ ปอกเปลือกเพื่อที่เราจะเอาไปหั่นนะคะ ทุกคน บอกเลยจ้า ปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาหั่นกันนะทุกคน หั่นกล้วยให้พอดีคำนะคะ อย่าทำชิ้นใหญ่เกินไปนะทุกคน ทำให้มันพอดีคำของเราลูกหนึ่งประมาณสี่ สี่ สี่ชิ้นน่ะ หั่นไปเรื่อยๆนะคะ หั่นให้หมดเลย กล้วยบวชชีเป็นอาหารที่ทำง่ายแต่กินอร่อยนะทุกคน เป็นอาหารที่นกชอบมากๆ กล้วยบวชชีนะคะ ทำง่ายอร่อยด้วยอาหารไทยเรา แล้วเราก็มาตั้งน้ำกะทิใส่ใบเตยหอมๆลงไปนะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือ อาหารไทยขาดเกลือไม่ได้นะคะ เกลือจะเป็นตัวช่วยชูโรงให้รสกลมกล่อมขึ้นนะคะ มันจะไม่หวานโดดนะ ถ้าเราไม่ใส่เกลือมันจะหวานโดดนะคะ แล้วก็ตั้งน้ำกะทิให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาล เราเลือกเป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บคนน้ำตาลให้ละลายนะคะ ละลายเลย พอน้ำตาลละลายแล้วเราก็ตั้งให้เดือด นะคะ ให้ น้ำตาลกับกะทิเข้ากันให้เดือดเลยนะคะ ปรุงรสตามชอบนะคะ ชอบหวานน้อยใส่น้ำตาลน้อย ชอบหวานเยอะใส่น้ำตาลเยอะนะจ๊ะทุกคน เดือดแล้วเราก็ใส่กล้วยลงไปเลยจ้า ใส่กล้วยลงไปให้หมดที่เราหั่นไว้นะจ๊ะ แล้วก็ตั้งไฟให้น้ำเดือดลง ให้พอน้ำเดือด พอน้ำเดือดแล้วเราก็ปิดไฟเลย อย่าให้ อย่าทิ้งไว้นาน อย่าให้เดือดนานนะคะ เดี๋ยวกล้วยของเราจะเละนะทุกคนแต่ถ้าใครชอบกินเละๆก็ทิ้ง ทิ้งไว้นานได้เลยนะ ทุกคนชอบรสชาติไม่เหมือนกัน แม้จะรสหวาน รสกลมกล่อม และกล้วยแข็งกล้วย นิ่มแค่ไหนเราก็ทำตามที่เราชอบเลยนะทุกคน นี่แต่นกชอบกล้วยที่ไม่ ไม่นิ่มมาก นกก็จะพอแค่นี้ก็จะปิดไฟเลยนะคะ แล้วเราก็จะไปกินกันเลยทุกคน นี่เรียบร้อย ไปตักกินกันได้เลยค่ะ กล้วยบวชชีของเรา